อ่ะสวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนครับผม วันนี้ก็ได้เดินทางมาฮอดบ้านของพอเซียนตาทิพย์เนาะพี่น้องที่มาตามแนวทางของพอเซียนตาทิพย์เลขวิ่งนี่คือบ่เคยหลุดเด้อพี่น้องเด้อปีนี้ก็ยังบ่หลุด ปีหกเจ็ดนี่ก็บ่เคยหลุดสูตรนี่แม่นอีหลีพี่น้อง เลขวิ่งเข่าหนึ่งเนาะ เลขวิ่งหกกับหนึ่งเข่าหนึ่งแต่ว่าบัดจับคู่บัด ให้หกหนึ่ง วงกลมไม่พร้อมหกหนึ่ง
ใกล้เคียงอยู่
ใกล้เคียงแล้ว
ตามที่จริงมันมา มาถูกแล้ว
ได้ยินข่าวมาอยู่เด้อว่าถือบัตรไปซื้อบัตรไปซื้อหาหนึ่ง
เพราะมันเขียนเขียนไว้อยู่
อืม
สองอันมันก็เขียนใส่กระดาษกาไก่คือกันนะบัดจับจับคนละอัน
อืม นี่แหม่วงกลมให้ตัวเดียวโคโลบ้างไง หกหนึ่ง อ่ะส่วนเลขวิ่งก็ให้เน้นหนึ่งวงกลมที่หนึ่ง นี่แหละ เอฟ ซี ถามว่าตามพ่อเซียนตาทิพย์ในเลขวิ่งเพิ่นแม่นบ่เคยหลุด แล้วก็เข้าตัวเน้นพร้อมเข้าหนึ่ง จับคู่นี่ วงกลมให้หกหนึ่งบัดเวลาไปซื้อคือไปซื้อหาหนึ่ง
เขาเฮ็ดตามที่จริงที่ให้สุดหาหนึ่งนี่แหละแต่ว่ามันเอามาผิดอัน
ฮะ โอ้
เพราะว่ามัน
โอ้เอากระดาษมาผิดอัน
เอากระดาษมาผิดอัน
อืม
นี่ตัวซื้อนะมันเป็นจังซี่
โอ้
มันก็อยู่ตัวเน้นพร้อม เน้นติดหนึ่ง นั่นตัว
เออ
ตัวยาเบิ่งนั่นตัวนั่นแหละ
ซื้อเลขกันซื้อเลขสามคู่ตัวนี้
นั่นแหละที่เด็ดน้ำตัวยานี่
เออ โอ้ยได้
ห้าสิบบาทนึง
เขาซื้อเลขบ่กลับตัวนี้ เว้ย
ลงถือพร้อมนะ
ซื้อหาหนึ่งตรงๆเพิ่นบ่กลับเลยล่ะ เว้ย
มันก็ไปขั้นขันออกหกหนึ่งมันก็สิบ่กลับ
โอ้ โอ้ย
เอาเอางวดนี้แม่น
เขียน
เอาคักๆนะนะงวดมื้อนึงอะไปซื้อแต่สิบแปด แปดหนึ่ง บ่เขียนนั่นสิบห้าบ่อันบ่บ่ได้บอกสิบห้า
หาหนึ่งบ่มีเลยเนาะ หาหนึ่งบ่มีมันอยู่คนละอัน พอเขียนเขียน
โอ้ยอยู่คนละหัวเลย
เขียนใส่กระดาษกาไก่
อืม
จกขึ้นไปมันถือถืออันนั้นถืออันนี้มันบ่ถืออันนี้
โอ้ยมันมีสองใบ
ที่สองใบ
โอ้ย
นาเจียเบิ่งทั้งสองใบเนาะ
เพิ่นเอามาอันเดียว
ถือมาอันเดียวเขียนใส่กระดาษกาไก่หั่นน่ะ
เราถือมาอันเดียว
อันงวดนี้งวดเดียวถือถือเลยแม่นบ่งวดนี้
วันนี้ว่ามัน
บ่ผิดแม่นบ่
ว่ามันเอาอยู่ดิ
โอ้ย ก็ซื้อนำแตะโอ้ยแปดหนึ่งน่ะโยนมาซั่น โอ้เสียดาย
ลอตเตอรี่ก็เอา
คือว่าล่ะอยู่กับดวงนำน่ะ
อยู่กับดวงตุยาก็เห็น
เออ
ตุ
เออเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็ว่าอยู่อั่น
ยาก็เห็น
เพิ่นก็ว่าอยู่เพิ่นฮอดเห็นซื้อ
ตู้ร้อยผู้ติดตาม ยามเลขออกแล้วสิมาหาแล้วก็ แล้วก็ว่าสิเล่นแปดหนึ่งตู้ยาเนี่ยว่าซั่น มามันออกน้ำก้นว่าซั่น
อืม
เขียนใส่กระดาษกาไก่มันมันมีอยู่สองใบเขียนใส่กระดาษกาไก่นั่นบัดเอาติดห่อยากันเอา
เออ
เอาคนละอัน
เออ
เขียนบ้วนนั่นแล้วมีใบเดียว
เออ
อืม โอ้ โอ้เสียดาย
ที่ใดแล้วถ้าคนซื้อมันก็ตัวเดียวแล้วเนาะ
ก็อยู่กับดวงคือเก่าหั่นล่ะ
อยู่กับดวงกับเขา คนเบิ่งกับหลายคนอยู่เนาะ พวกซื้อเลขก็เว้าอยู่ มีเท่าใดขายซื้อให้เบิดซั่นเนาะเว้า
<laughs> เอาว่าบัดนี้วิ่งตัวใดเลขวิ่ง
เก้ากับสี่
โอ้ยเก้ากับสี่คือตรงหลายซั่นคือยังเข้ากันหลายเนาะบัดเนาะ
เน้นเน้นไปทั้งบักสี่
โอ้เน้นบักสี่
เก้าเลขของเขาบักเก้ามันจะถือเลขกัน
อืมแม่น <coughs> ขั้นเก้า
อืม
<coughs> อยากถือเลขกันแม่นอยู่
มันก็จะเป็นเลขกันบักเก้าก็จะกัน มีเก้าสี่เจ็ดสี่
อืม เก้าสี่
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าเนาะ
เจ็ดเก้า
ติดกัน
แปดสี่ แปดเก้า แปดเก้า
แปดแปดเก้านี่เป็นเลขอีหยังกันตลอดเลย
ศูนย์สี่
เป็นเลขกันตลอดเลยเลขแปดเก้าเก้าแปดนี่
เลขพวกติดเก้ามันจะกัน
อืมแม่นอยู่
เป็นจังได แต่ว่า ถือเจ้านี่พวกเขาเลขกันจักเทีย
อืม
แม่นอยู่
โอ้
กันฮอดบ่ถือเนาะ
อืม
ตั้งแต่ได้มานี่ได้
จักเทีย
อืม
แม่นอยู่
โอ้
กันฮอดบ่ถือเนาะ
อืม
ตั้งแต่ได้มานี่ได้จักงวดสี่งวดแม่นบ่นี่
หลายงวดเดี๋ยวมาเว้นงวดเจ็ดเก้า บัดซื้อหกเก้ากันเอาเจ็ดเก้าก็มาเว้นนี่ก็มามาได้อีก
โอ้ เว้นงวดเดียว
เออ
ก็มาได้อีกอ๋อ
หกหนึ่งแต่ที่จริงเขากันเลยอยู่บ้าน
อืม
เลขหกหนึ่งกันนี่เลขหาหนึ่งบอกกัน
อืมเลขหาหนึ่งประกัน
หกหนึ่งกัน เพราะว่ามันเป็นเลขวันครูเขากัน
เลขวันคู่
ตามที่จริงมันจะออกหกหนึ่งเราก็จักแล้วเพิ่มไปหา
อืม
มันเลขวันครู
อืม
เออ จากวันครู
เขาเฮ็ดคนเนาะ
เหตุผล
ก็คือกันล่ะกับอันเลขเรียน เจ็ดสิบแม่นบ่
เออ
จะได้จะมาออกเจ็ดร้อย
ก็เป็นเลขเล็กหน่อยที่ว่าเบาถือๆเอามันก็ถือกันละงวดต่อไปตะเบิ้งจะดอก
อืม เอาอันบัดบัดนี้ตัวมักนี่ตัวใดตัวมัก
แต่มักมีเจ็ดสี่ก็เก้าสี่
อืม
อืม เขาเรียกชุดใจเลย
เลขมันตัวใด
เก้าสี่เป็นแปดสี่นี่เหรอ
เก้า เก้าสี่
เก้าสี่เจ็ดสี่แปดสี่นี่
เก้าสี่เจ็ดสี่
แต่มักมีเก้าสี่กับเจ็ดสี่
เออ
เก้าสี่เจ็ดสี่ห้วย โอ้ย่านกันย่านกันอยู่
อันนี้เก้าอยากกันเอาเด็กมันเป็นจังไดเขา
อืม
เขาญาติกันเลขมีเก้าเขาติเขาติดถือคนหลาย
อืม
หาลอตเตอรี่ไว้ก่อนแล้ว
ย่าน
อย่างเป็นเลขบน
โอ้ย่าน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 กัน
แต่ว่าเจ็ดสี่นี่ยันเป็นเลขล้าน
อืม
คือให้ใจล้าน
อันขั้นมันมากก็สิเป็นลางกันบ่
ยันเป็น มาถึงหันกันหนึ่งหาหนึ่งก็คิดว่าล่างก็ยังมาเป็นล่าง
ยังมาลางอืม
เก้าสี่นี่ก็ยัง น่าสิเป็นบน
ก็เป็นบน ถ้าเจ็ดสี่มากก็สิเป็นลาง
คือไปทำนองนั้นมันมันหนักไปทั้งหนักไปทั้งล่าง
หนักไปทางลาง ส่วนมากสูตรนี่มันขี่เข้าตารางแม่นบ่นี่
บนกับเขาคือกันกันนี้ล่างมันไปบนเลย
โอ้ขั้นนี้ลางก็ขึ้นบนเลย
นี้ล่างไปบน
แต่ว่าบอกง่ายๆก็คือมาได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะ มาได้ทั้งเป็นได้ทั้งบนทั้งล่าง แต่ว่าเลขวิ่งนี่ เก่งเนาะปีนี้ยังบ่หลุดที่ปีนี้
ยัง
ปีนี้เพิ่นได้หลุดจักงวด
เล่น
จังว่า เอฟ ซี เพิ่นถามมาเลขวิ่งพ่อเซียนตาทิพย์นั่นแม่นอยู่
ให้เล่นติดเลขวิ่งคันเล่น ถ้าประกบเขาประกบบ่ถือเขาไปตัวอื่นก็ให้ประกบติดกับเลขวิ่งเขา
อืม
บางทีตัวเขาเน้นมันเลยบ่เข้ามันก็เข้าเป็นตัวรองจังซั่นนะคือจังเก้ากับสี่จังซี่นะ
อืม ถ้าว่ามักพ่อจับคู่ให้นี่เฮาก็
หาตัวอื่นไปเอา
หาตัวอื่นใส่ก็ได้อืมเพราะว่าเลขวิ่งบ่เคยหลุดเนาะเลขวิ่งถ้าบ่เว้าง่ายๆบ่ต้องย้อนหลังหลายปีนี้ยังบ่ได้หลุดจักงวด เนาะ เลขวิ่ง เฉพาะปีหกแปดนี่
เข้ามา แต่หกแปดตั้งแต่พูดแล้วหกเจ็ดยิงเข้ามาจนเข้าหกแปด
อืม
ยังบ่ทันโดดยังหกเจ็ดก็ได้
ถ้าหกเจ็ดก็ยังบ่หลุด
ยังหกเจ็ดก็บ่หลุดบ่ค่อยหลุดบ่หลุด
อืม เลขวิ่งนี่โอ้เก่งอยู่ดิ
แต่เข้ามาปีใหม่นี่ก็ยังยังบ่ทันหลุด
ถ้าได้หลุดแต่ว่าก็เก่งไว้แม่นอยู่ดิ
แต่ว่า
อัน
มันสิเป็นมันก็ดวงแน่ก็บ่จักแต่ว่าเพราะว่า
อืม ก็เก่งก็ก็ก็ถือว่าเก่งว่าแม่นอยู่ดิ อัน
เพราะว่าเขามาในปีใหม่เนี่ยมันเริ่ม
เลขวิ่ง
เริ่มถือมาหลายงวดแล้วนะ
อืม
เริ่มถือมาแต่ปีใหม่
ก็ถือว่าเก่งอยู่ที่เลขวิ่งสองปีบ่หลุดนี่ เนาะ
ปีใหม่ก็มันตัวไหนเก้าศูนย์เก้ามันก็เข้าศูนย์เก้า
อืม เข้าศูนย์เก้า
ได้ศูนย์เก้า
ถ้าปีใหม่ไม่มันได้มันได้จักงวดเหรอฮะ สี่งวดบ่
บ้างนี่ล่ะ
กับวันที่สอง กับวันที่สิบหกกับวันที่หนึ่ง เอ้ยสามงวดบ่แม่นบ่
สามงวดสามงวดงวดที่เมานี่บ่
เอองวดสี่น้ำเฮานี่แม่นบ่ งวดสี่น้ำเฮานี่ล่ะ
สี่หรือสาม ก็สามกับสี่ละแล้วแล้ว
อืม
เพราะว่ามันก็หัวก็เข้ากลุ่มพระที่ฮอดสิบหกนี่เนาะ
อ่า
มกรา
งวดที่สี่ ให้ว่าให้ว่าสามงวดนี่ยังเลขวิ่งยังบ่ได้หลุดเนาะปีนี้เนาะ ปีหกแปดนี่ เก้ากับสี่เน้นที่ เก้าสี่เจ็ดสี่ เจ็ดเก้า แปดสี่แปดเก้าแล้วก็ศูนย์สี่ ส่วนตัวพ่อเพิ่นมักคือเก้าสี่ กับ เจ็ดสี่ เฮาก็ ฟ้าวหาเอาตัวกว่ามันสิหมดก่อนเจ้าที่อันแม่นบ่พ่อ
ต้นเออ
เออแม่นอีหลีเลขอืมเก้าสี่นี่ เก้าสี่นี่เฮ็ดจั่งใดก็อั่นอย่าไปท่ามื้อสุดท้าย
แม่นเด้อ มันเป็นมันเป็นอยู่ในสายตาของคนเนาะ
แม่น
มันเป็นเลขจังไดล่ะเป็นเลขคนมักง่ายว่าง่าย
อืม
คนมัก
ถ้าเบิ่งเด้อ
เป็นเลขคนนิยม
เฮ็ดจั่งใดก็กัน
มันเป็นเลขคนนิยมมัน
เลขตัวนี้
มันสิออกบ่ออกกะยาเขาก็นิยมคือเก่าหั่นนะ
อืม
เป็นเลขคนนิยม ศูนย์ศูนย์น่ะติออกกี่ไร่ว่า
เลข โอ้ยแม่นเลขศูนย์ศูนย์
เจ็ดศูนย์ศูนย์เลย
โอ้ย
ยอมอยู่เด้อ
ตัวอื่นเนี่ยก็บ่ออก
เลขเลขเป่านี่ยอมอยู่
ศูนย์ศูนย์
ย่อม
ยอม
ขั้นขั้นเลขเป่าเลขเบิ้ลทุกอาจารย์ สิหลุดหมด ขั้นเลขเบิ้ลหลุดหมด
คือบ่ค่อยเล่นเลขเบิ้ล
แม่นบ่ค่อยเล่นแม่นมัน แม่นบ่ได้ก็บ่เสียดาย
นอกจาก นอกจากสิฝันจังซี่เด้อแต่ว่าเลขคำนวณเนี่ยมันคำนวณบ่ได้อยู่แล้วล่ะ
เออ
นี่คำแม่นตองกันเก้าเก้าสี่สี่ เนาะมันก็สิตองตามเลขวิ่ง
เนาะ พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอไว้เนาะ เอาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาพ่อขอบคุณหลายๆครับผม ครับสวัสดีครับอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไม่ได้พี่น้องเด้อ